สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มากินมักมังคุดเนาะค่ะเนาะกินมังคุด อืมมังคุดมังคุดอันหน่วยน้อยๆแต่ว่าก็ ดีดีค่ะ อืม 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 ก็มีอัน อันเสียๆอยู่แจมๆเนาะเนาะอันดีก็ดีเนาะเนาะ อันดีก็ดีค่ะ อืม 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 ยายใสบ่ใครซื้อกินดอกมันมันเน่าดูผลมากอันนี้เนาะยายใสก็เลยบ่ใครซื้อ อืม อืม เออส้มส้มหน่วยนี่ส้ม ส้มคักนะ หน่วยนี้ด้วยเป็นจั่งใด เออหน่วยนี้งามอยู่บ่เน่าเนาะ บ่เน่าปานใด อืม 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 อืมงามงามอันนี้งาม อืม อืม มาเฮิม